ครับ ก็พาเพื่อนๆ นะครับ มาดูคุณตานะครับ ยามข่ายดักปลานะครับ ก็ ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าคุณตาจะได้ปลาหรือเปล่านะครับ ฝนตกครับ ฝนตก พอดีนะครับ คุณลุงนะครับ เขากลัวเรือล่มนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ไปกับแกนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ไปกับคุณลุงนะครับ ก็ถ่ายให้เพื่อนๆ นะครับ ดูไกลๆ นะครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่าคุณลุงจะได้ปลาหรือเปล่านะครับ ดูครับ ไปไกลแล้วครับคุณลุง คุณตาสิ ไม่ใช่คุณลุง <laughs> นะครับ น่าจะได้แล้วครับ นะครับ ได้ปลาอะไรก็ไม่รู้นะครับ เห็นขาวๆ อยู่ ถ้าเรือนั่งไปกับแกได้ก็ว่าจะไปกับแกนั่นแหละครับ ขอแกแล้วครับ แกบอกว่าเรือสภาพไม่น่านั่งนะครับ นั่งได้คนเดียว ว้าว ฝนมาอย่างแรงเลยครับ นี่ครับ ทางฝั่งนี้นะครับ นะครับ ตรงช่องเขาตรงนี้นะครับ เป็นฝนนะครับ นี่ เดี๋ยวหมดก้อนนี้แล้วก็ไม่มีแล้วครับ รอดูคุณตานะครับ รอดูคุณตา ยามข่ายนะครับ ดักปลานะครับ ได้ยินเสียงฝนไหมครับเนี่ย อยู่ช่องเขาช่องนี้นะครับ ช่องนี้ก็ น้ำก็ไหลลงมาที่อ่างเก็บน้ำนะครับ นู่นครับ แล้วก็ตรงท้ายเขื่อนนะครับ ตรงท้ายอ่างเก็บน้ำนะครับ เข้าไปด้านในเลยนะครับ ฝนตกอยู่ทางโน้นนะครับ นี่ แล้วก็ลุ้นคุณตาต่อ ว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับ แกอยู่ไกลเลย เสียดาย นั่งไปกับแกไม่ได้นะครับ ได้อยู่นะครับปลา ว้าว มันก็เป็นไอน้ำ ไอหมอกขึ้นเลยครับ ตรงนั้น ฝนตกนะครับ ทางนู้นแดดออกแล้วครับ เห็นไหมครับ ในที่สุดก็หยุดแล้วครับฝน โอ้โห ปลา ปลาขึ้นตรงนี้ นี่แหละครับ ผมจะมาพยายามนะครับ พยายามที่จะเข้าไปข้างในให้ได้นะครับ ด้านในให้ได้นะครับ ก็เป็นความพยายามของผมนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้เข้าไปตอนไหนนะครับ อยู่ระหว่างรอนะครับ รอคุณตายามดางเสร็จนะครับ ก็ดูบรรยากาศฟ้าฝนกันไปก่อนนะครับ โอ้ย ได้อีกแล้วมั้ง ดางมัน ข่ายพันกันนะครับ ข่ายดักปลามันพันกันนะครับ ไปไหนครับเนี่ย ไปเฮ็ดหยังครับ มาเบิ่งเรือซื่อๆ โอ้ นึกว่าสิไปป่า โอ้ ผมไปเฮ็ด ฮะ ครับ ผมไปพ้อ เฮ็ดงานจังหวัดเลย ถ่ายงานผีตาโขน
อ๋อ
<laughs> บ่ค่อยได้มาเด้ ช่วงอันบุญบั้งไฟ ช่วงเขามีบุญกันนะ บ่ได้ขึ้นมา ช่วงนั้นน่ะ
เอ้า มื้ออื่นนี่ มื้อฮือบ่มาที่จะมางานโลกาครูบา
โลกาติ เอ๊ะ มื้อใด มื้อฮือ
วันที่ 29
วันที่ 29 มา <laughs> มา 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 เพิ่นเฮ็ดจักโมงแล้วครับ เริ่ม 3 โมงบ่ เออ พอดีเลย มีงาน <laughs> มีงานลงละ มา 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 ว่าแล้ว ยังเฮ็ดความสะอาดกันจังแท้วะ ครับ อ้าว มาพ้อพอดี เออ คันบ่บอกนี่บ่รู้นี่เนี่ย คันบ่บอกนี่ผมก็บ่รู้หยังเลยเนี่ย เออ เห็นแต่อันเพิ่นเปลี่ยนป้ายใหม่ เปลี่ยนป้ายอันหยัง อันนา อันหยังนะ นาที่ว่าเฮ็ดเจดีย์เข้าน่ะ แต่ เด้อ บ่ ป้ายเพิ่นเอามาเฮ็ดใหม่ ก็เปลี่ยนคือเก่าหั่นน่ะ ว่าคือเก่าหั่นน่ะ อะหยังนา อะหยัง เออ เพิ่นจำบ่ได้ จำบ่ได้ <laughs> เอาไปเฮ็ดหยังมาครับเนี่ย โอ้ ไปหลกกล้า เอ้า มีนาดำอยู่บ่ มีนาดำอยู่บ่ เหรอ คือบ่ค่อยเห็นดำกันวะ บ้านผมก็เฮ็ดนาหว่านกว่า
นาดำกันเขา ปีกายนี่เขา มันเป็นข้าวสองก้านหลายแล้ว ปีนี้เขาก็เลยเฮ็ดอันว่าง
แต่บางคนเพิ่นก็เฮ็ดดำนั่นล่ะ
เอานาเหมาเขา
อ๋อ งานวันที่ 29 ติครับ เริ่ม 3 โมง
แต่ 2 โมง 3 โมงนี่ละ
2 โมง 3 โมง มาถ่ายเอาเล็กๆ น้อยๆ ก็พอแล้ว บ่ถ่ายเอาหลายดอก <laughs> ถ่ายเอาเล็กๆ น้อยๆ ก็พอแล้ว บ่ถ่ายเอาหลายดอก
ถ่ายเอาดีนะ มีโรงทานหลายคน
มีโรงทานนำติ
แล้วอีกก็ว่าสิเฮ็ดไป
เออ เห็นแต่หมู่ผู้ใหญ่กำนันเพิ่นแต่งชุดเหลืองกัน มื้อเนี้ย
เขาก็ใส่ เอา ผู้ใหญ่กำนันก็ใส่เหมือนกันเนาะ
บ่
ชุดของเขาเนาะ เป็นชาวบ้านธรรมดานี่ ใส่ธรรมดานี่เนาะ ใส่ชุดดำนานี่เนาะ ชุดโลกานี่เนาะ ไทบ้านนะ
<laughs> กำนันผู้หนุ่มๆ มันบ่
เออ กำนันหนุ่มๆ น่ะ
เห็นบ่ หนุ่มๆ หน้าใสๆ น่ะ
กำนันเนาะ
อายุเท่าใด 30 กว่าติ เท่าใด
35
35 เห็นเขาเฮ็ดกิจกรรมดีกว่า
เออ
ร่วมกิจกรรมดี
ดี พัฒนาดี กำนัน งานหั้นงานนี่ ไปงานที่จะคนจากมื้อเอาจังไป
โอ้ย ทีแรกว่าสิไป 2 มื้อ เอ้ย 2 คืน 3 มื้อ
ก็ได้อยู่โดนเด้
โอ้ย บาดสิเอา ฝนตก บ่มีบ่อนอยู่ เอาได้ไปนอนปราสาทน่ะ
โอ้
<laughs> มันก็บ่เชิงปราสาทดอก มันเป็นบ่อนเมรุเขาเฮ็ดไว้เป็นส่วนรวมนะ
บ้านเก่า ปราสาทเก่า
บ่รู้คือกัน แต่ว่าเขาเฮ็ดเมรุเป็นเมรุใหญ่เลย เฮ็ดรวมคือว่าเป็นในอำเภอด่านซ้ายน่ะ ถ้ามีงานศพงานหยังก็มาเผาบ่อนนี้ได้เลย มาจัดบ่อนนี้ได้เลย โอ้ ไป
ฝนตกซุมื้อซุมื้อสิมาเขาล่ะ
โอ้ ไปมื้อแรกบ่ทันได้หาบ่อนหลับบ่อนนอนนะ ผมไปอันหยัง ไปไอ้ด่านชายแดนไทยลาว กลับมา โอ้ย มาตกกลางทางได้แวะพัก อันรถอยู่ร้านค้าเขา ตกแฮงอะ แฮงแบบบ่เห็นทางเลย
น้ำมันเขานี่ขึ้นจังวะ
สิบ่ขึ้นจังเด้อ น้ำมันหยังนะ ฮะ
น้ำหนาวว่าน้ำท่วมถ้ำ
ถ้ำหยังกัน ถ้ำใหญ่นะ บ่ ผมไปเทื่อนึงแล้ว ถ้ำใหญ่อะ
ล้นมาจาก
ล้น โอ้
น้ำล้นถ้ำแล้วเด้อ ชาวบ้านระวังเด้อ จักสิฮอดยามไหนบ่รู้
โอ้ ว่าแล้วเด็กน้อยเขาพาเข้าไปเทื่อนึงเนาะ เขาได้ยินไอ้เสียงน้ำมันแฮงเนาะ เขาก็เลยบ่พาเข้าไปอีก
เนี่ย น้ำมันล้นถ้ำล้นปาก มันเป็นมันอยู่ อันถ้ำอยู่เทิงอยู่ล่างก่อนมีบ่อน้ำอยู่ก่อน
โอ้ มันอีล้นออกมาทางปากอีติ
สะพานข้ามไปนะ เห็นบ่
ครับ
ไปบ่เห็น เห็นสะพานข้ามนะ
ครับ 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 เห็นอยู่
ล้นน่ะ
โอ้
สะพาน
มันมาจากหั่นติ
แต่ก่อนมันบ่มี แต่ก่อนมันเป็นไม้ธรรมดาก่อน
โอ้ โอ้ โอ้
เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดสะพาน
ครับ ครับ
สะพานเหล็กข้าม
โอ้ ถ้าอย่างซั่น บ่อนหั้นก็ท่วมหมดวะ
ท่วม เอาก็ว่าให้เขาลุกเขา ในอันเฟซไลน์มา
อันบ่อนที่ราบ บ่อนสะพานนะ ท่วมเบิดบ่ โอ้ แสดงว่าน้ำหลายเติบอะ
น้ำลอดขึ้นมาจากปากถ้ำ น้ำลอด น้ำลอด
ครับ น้ำมันก็ออกมาทางนี้เดี๋ยวละ
มาฮอดอันผู้อยู่ข้างล่างเนี่ย จากยามใดสิฮอด ยามใดสิฮอด แล่นมากัน ก็บ่รู้ ตั้งแต่วันที่ 16 นี่ว่าเขาว่า
โอ้ กว่าสิมาฮอดที่มันก็ไกลเติบ <laughs> ทำไง
ไกลเติบนะ กว่าสิมาฮอดที่มันก็ฮอดแล้วล่ะ ก็ทยอยทยอยมาเรื่อยๆ
ก็มานี่นะ ก็อาจสิมาถึงแล้วก็ได้ เพราะว่ามันก็หลายมื้อแล้ว
จักสิถึงยามใด จักสิถึงแล้ววะ
ถึงแล้วล่ะ
ถึงมาบ้านน้ำคุณแดน้ำที่แด
ครับ
ใกล้กันก็
โอ้ ขะเรือสิจมติ
จมดอกมันที่อยู่ที่ละ
บ่
น้ำขึ้นยอง ขอดน้ำบ่ได้ก็ขอดเมื่อวานนี่สองมื้อแล้วนี่นะ
ครับ
น้ำฝนนะ
เราสิเข้ามื้อใด เข้าป่า ฮะ มื้ออื่น โอ้ สิเข้าไปนำวะเนี่ย <laughs> ไปเฮ็ดหยังล่ะครับ
ไปหาหน่อไม้ หน่อไม้ไปจังได๋
ไปโดนบ่
เอาก็ไปเบิดมื้อ มื้อแลงเบิดไว้มา
เบิดมื้อ ไปมื้อเช้า มื้อแลงกลับ ไปจักโมงครับ <laughs> บอกบ่ได้ <laughs> ไปผู้เดียวนี่ติครับ ไปผู้เดียวเนี่ย ป๊าด
หมู่ก็มี
โอ้ ไปเอา หาหมู่เอาได้
เออ หมู่หากินหายากคือกันนี่นะ
โอ้
เขาก็ไปทีหลัง
อ๋อ ครับ
ผู้ว่างเขาก็ไป เขาหมู่ใดเขาเก็บหน่อไม้แล้วเขาก็ไป
อ๋อ หามาก็ขายติ อ๋อ
พอได้ซื้อได้ขาย สู้เขากินเขาทำกินไปซะนะ
<laughs> เอาแล้วแถวนี้มันบ่มีเหรอ
ฮะ
หน่อไม้อะ แถวนี้มันบ่มีเหรอ
มีคือกันทั้งทุ่ง
เด้อ ทางพุ้นมันเป็นที่ลาดติ
ก็เป็นที่เลี้ยงอะหยังไปซั่นนะ ก่อคอม เด้อ ก่อหยังซั่นนะ
อ๋อ
มีคือกันนะ หายากเด้
ผมว่าสิมาหาถ่ายคลิปหาหน่อไม้วะเนี่ย <laughs> เป็นตาวะ
แม่นบ่
ว่าสิมาถ่ายคลิปหาหน่อไม้วะเนี่ย บ่เนี่ยติ บ่ อ๋อ มีก็มีทางในพุ้นน่ะเนาะ
โอนเอาหน่อนางดินแม่ไว้ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้มันค่อยสิเป็นตาแซ่บ
อันน่ะ หวาน หน่อนางดินน่ะ
อันน่ะ หน่อนางดิน หน่อใต้ดินนะ
ครับ
มันค่อยสิหวานดี
หวานดี
เอาเห็ดห้วยละหงนี่ไปแล้วติ
ยังเลยครับ
มีคนออกเอายังเห็ด เขาว่าเห็ดออกดีเลย
บ่รู้อ่ะ ผมก็ว่าสิขึ้นไปเฮ็ดคลิปอยู่ ถ่ายคลิปหาเห็ดอยู่ <laughs> บ่เคยหาดอกล่ะ <laughs> ครับ ก็อาศัยไปเห็นหมู่หาอยู่พุ้นนะ ถ่ายเข้าไปเนาะ เจ้าของก็หาเห็ดอันเจ้าของรู้หั่นน่ะ อันใดบ่รู้ก็บ่เอา <laughs> เอาเห็ดเผาะผมก็ขึ้นไปไทยกว่า ครับ หาเห็ดเผาะ โอ้ย เขาเก็บกันหมดแล้ว ผมไปหาได้พอครึ่งโล <laughs> ได้กำใหญ่
ๆ ไปนอนคืนสองคืนได้ตั้งคนละ 5 โล
บ่ โอ้ย
มื้อรถเขา เห็นบ่ เขาบ่ลงเฟซลงไลน์ที่อันรถเขาคว่ำอยู่หน้าลาง
บ่รู้อะครับ
บ่รู้ติ
บ่
ตอน 6 โมงก็รถเขามาไปเฮ็ดงาน เขาฟ้าวมาหลาย รถคว่ำ
อ๋อ
มันก็ยังแตก
อ๋อ ว่าสิขึ้นไปอยู่ มันนัก ขาหั้นขานี้
ขาเทียบทางนั้น
ว่าสิรอเบิ่งตา สิได้ปลาบ่นะ สิมาง่ายบ่นะ
ต้องยามมื้อเช้านี้
เพิ่น
มื้อนึงหั่นน่ะ
บ่
ยามมื้อแลงสิถืกปลา
บ่
เช้าหักตาบนหักกำลังมาใส่ขึ้น
เพิ่นเอาด่างมาต่ออีก
ว่าจังได๋
เพิ่นบอก เพิ่นว่านะ
มามื้อนั้นบ่ขโมย บ่มาขโมยยายเอ็ดเนาะ ยายเอ็ดจังได้ตั้ง 5 โล
เหรอ
โอ้ ปลาตองไก่ โอ้ อุ้มขึ้น
เออ
ตัวใหญ่
เหรอ
เขาขึ้นเรือ โอ้
7 โลก็ตัวใหญ่แล้ว
6 โล 7 โล
เห็น
ตองไก่
เห็นไอ้เดียวนะ ได้เทื่อนึง
นอกมันโอ้
ไปกับแกได้คู่นึงพอดีเนาะ
ซกจังอะ
หมานหมาน ยามมันหมาน <laughs> มันอยู่น้ำลึก ครับ ปลาบึกเด้ มีแต่ลูกมัน เอาแล้วแม่มันไปเด้ มีครับ ฮักอยู่เลิกไหลเอาติ อ๋อ เขาย้านมันสูญพันธุ์แล้วเนาะ บ่แม่นย้านมันสูญพันธุ์ เขาย้านมันเบิด <laughs> ย้านมันบ่มี ครับ ดีแล้วมันขึ้นน่ะ ขึ้นแล้วอย่าให้คือปีที่แล้วล่ะ <laughs> ปล่อยไว้เทื่อเดียวท่วมเบิด เหรอ โอ้ จนละท่วมบ้านเบิดเนาะ <laughs> ได้ยินข่าวว่าเขาด่าจังหวะติเหรอ ด่าอันคนคุมน้ำเนี่ย
โอ้ย มันปิดไว้ก็บ่ดีละ มันก็ธรรมดาละ มันต้องมีการว่าง ปิดไว้ก็ย้านน้ำบ่พอใช้ เขาก็ย้าน เขาเปิดหลาย เขาก็ย้านว่าคือกัน
นั่นน่ะ
ก็หน้าที่ไผหน้าที่มัน บ่ถึงกับว่าคือกันดอก หน้าที่เขา ว่าซะกันเถอะ
ก็บ่ได้ว่าดอก มัน
ใส่น้ำ เขาบ่ใส่น้ำ เขาก็ลัก ย้านน้ำเบิด เขา ปิดไว้ซั่นน่ะ เขาก็ปิดไว้ บัดนี้เขาก็ระบายเนาะ
โอ้ นึกว่าสิบ่มีน้ำแล้วแหม ปีที่แล้วเนี่ย นึกว่า โอ้ย เบิดแล้ววะนะ <laughs> บ่มาแล้ว เอ้า เขาย้ายข้าวสากเดี๋ยว ย้ายข้าวสากเสร็จ อ้าว มันสิได้ <laughs> อ้าว มันมาจากใดเดี๋ยว <laughs> เอา ย้ายข้าวสากอยู่ น้ำมันไหลเดี๋ยวเนาะ น้ำขี้โคลนไปอ่ะ
อันนี้มันก็ขึ้นหัวปีดีจัง เดือนหน้ามันสิมีบ่ เห็นบ่วะ นี่ก็สิงหาติ บ่ เดือนหน้า
เดือนหน้าสิงหา
สิงหาติแม่นน่ะ แล้วเดือนถัดสิงหานี่แม่นหยัง
กันยา
เออ นี่แหละ อีกเดือนหนึ่งกันยา
กันยา
ที่ไปย้อนตายปังนั่นน่ะ เดือนกันยา หายากที่ให้เนาะ
นี่เป็นหยังเด้เนี่ย สัมภาระอิหยังเนี่ย
ของกินไปนี่นะ
เออ นี่หมาก <laughs> โอ้ หาเบิ่งยากเด้ คนเคี้ยวหมากอะเดี๋ยวนี้ บ้านเฮาอะ โอ้ ยายผมก็หั่นจังนะ แต่ก่อนยายทวดอะ เคี้ยว <laughs> ลงใส่อันหั้น เพิ่นใส่ว่านะ บางหั้นเพิ่นยามอันนี้เด้เนี่ย ยามไปจากใดบ่ได้ฮะ หั้นด่างไม้ บ่ ตกอยู่ทางนั้นเด้ล่ะ พายุมันเข้าทางลาวอยู่เด้ล่ะ
ข้ามมาบ้านเฮาติ
เอ้า บ่มาแล้วติ
มานี่สิหางมันมา
หางมัน
ต้องเป็นหางมัน
ครับ หางมัน เพราะว่าลาวอ่วมเลย น้ำเขาท่วมจัง
หางมันเนี่ยมาเนี่ย